ย้อนอดีตกลับไปราวๆ 200,000 ปีก่อน นั่นคือตอนที่เผ่าพันธุ์ที่ชื่อว่าโฮโมเซเปียนตัวแรกถือกำเนิดขึ้น ต่อมาเรารู้จักพวกเขากันในชื่อว่ามนุษย์ และเราเรียกพวกเขาง่ายๆว่าคน ในอดีตนั้นไม่มีเงิน ไม่มีการซื้อขายครับ เผ่าพันธุ์มนุษย์ผู้เป็นบรรพบุรุษของเราดำรงชีวิตด้วยการล่าสัตว์และหาของป่ากิน เรารวมกลุ่มกันอยู่เป็นเผ่า และแบ่งหน้าที่ในเผ่ากันอย่างชัดเจน พวกผู้ชายจะไปล่าสัตว์ครับ เพราะมันเสี่ยงอันตราย และต้องอาศัยร่างกายกำยำ เนื้อสัตว์คือแหล่งอาหารที่มีโปรตีนสูง จำเป็นต่อการเจริญเติบโตและการใช้พลังงาน แต่ปัญหาก็คือ เราไม่ได้เนื้อสัตว์ติดไม้ติดมือกลับมาบ้านทุกวันหรอกนะครับ ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อล่าสัตว์มาได้ เราก็ไม่ได้มีตู้เย็นเอาไว้ให้เก็บเนื้อสัตว์ไว้กินได้นานๆ แล้ววันที่ล่าสัตว์ไม่ได้ล่ะครับ เราจะเอาอะไรกินกัน โชคดีที่เรามีพวกผู้หญิงอยู่ครับ พวกผู้หญิงจะเข้าป่าไปหาผลหมากรากไม้ที่กินได้ และเก็บกลับมาให้คนทั้งหมู่บ้านกิน ของป่าเหล่านี้แม้ไม่ได้มีโปรตีนสูง แต่มันมีเยอะเหลือเฟือ สามารถไปเก็บได้ทุกวัน ในขณะที่คนเฒ่าคนแก่ก็จะทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน และสร้างความบันเทิงด้วยการเล่าเรื่องราวในอดีตให้ลูกๆหลานๆฟัง เพราะยังไม่มี Netflix ให้ดู ทุกคนต่างมีหน้าที่ของตัวเองครับ สงสัยไหมครับว่าอะไรกันที่ทำให้คนคนหนึ่งยอมทำตามหน้าที่ คืองี้ครับ สมมุติว่าผมเป็นวัยรุ่นขี้เกียจคนหนึ่ง ผมไม่อยากไปล่าสัตว์เพราะกลัวตาย แล้วก็ขี้เกียจจะเข้าป่าไปเก็บผักกินกับพวกสาวๆ ผมอยากจะรอกินอย่างเดียว จะเกิดอะไรขึ้นครับ แน่นอนว่าคนอื่นๆก็จะเริ่มมองผมเป็นพวกไร้ประโยชน์ และพวกเขาก็ไม่อยากจะแบ่งอาหารให้กับผม ผมจะไม่มีกิน แล้วสุดท้ายก็ต้องตายไป คนที่จะมีกินและอยู่รอดได้ในระบบสังคม คือคนที่รู้จักรับและรู้จักให้ นิสัยนี้จึงส่งต่อมาถึงมนุษย์ทุกคนในปัจจุบัน นิสัยที่ช่วยให้เรามั่นใจได้ว่าเมื่อเราให้อาหาร ให้ที่พัก ให้การดูแลแก่คนคนหนึ่ง มันจะไม่เสียเปล่า แต่เราจะได้บางสิ่งบางอย่างตอบแทนกลับมา นี่คือนิสัยที่ทำให้เราทุกคนมีความรู้สึกเป็นหนี้บุญคุณครับ แรงขับที่ทำให้เรารู้สึกเป็นหนี้บุญคุณ รุนแรงและยากจะต้านทาน ในปีค.ศ. 1985 ประเทศเอธิโอเปียอยู่ในยุคที่ลำบากยากแค้นอย่างมาก เกิดโรคระบาดและภัยแล้ง ผู้คนล้มตายหลายพันชีวิต นี่คือประเทศที่ควรค่าทุกประการแก่การได้รับการบริจาคช่วยเหลือครับ แต่ว่าในปีนั้นประเทศเม็กซิโกเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงครั้งใหญ่ขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเอธิโอเปียส่งเงินบริจาคให้กับผู้ประสบภัยในเม็กซิโกเป็นจำนวน 5,000 ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะครับในสมัยนั้น อะไรกันที่ทำให้เหตุการณ์มันกลับตาลปัตรขนาดนี้ได้ คำตอบก็คือ ในอดีตเมื่อปี 1935 หรือ 50 ปีก่อน เม็กซิโกเคยส่งเงินมาช่วยเหลือเอธิโอเปียจากภัยสงครามหลังถูกอิตาลีบุกรุก เอธิโอเปียก็แค่ตอบแทนบุญคุณ เท่านั้นเองครับ นี่คือกฎอันทรงพลังที่อยู่เหนือจิตสำนึก อยู่เหนือสภาพความเป็นอยู่ของเรา เป็นกฎที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายตัวไม่สบายใจ จนกว่าจะได้ปฏิบัติตามกฎให้เรียบร้อย กฎที่ว่าก็คือ เมื่อเป็นหนี้บุญคุณแล้ว เราทุกคนจะหาทางตอบแทนบุญคุณครับ